สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านด้วยนะครับพบกับผม Eark Emo นะครับในเกมที่มีชื่อว่า Misao นะครับผม ก็เป็นเกมที่ เป็นเกมแนว RPG Maker เหมือนกับพวก Witch House If Mad Father นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าขยันสร้างอะไรนักหนานะฮะ แต่ก็ดีครับผมชอบเกมแนวนี้ก็กะว่าในช่องของผมเนี่ยจะ cast เกมแนวนี้ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็เกมนี้เนี่ยจะเป็นคนสร้างกับ Mad Father และเนื้อหาจะค่อนข้างที่จะลิงก์หรือเชื่อมต่อกับเกม Mad Father นะฮะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง นะ ก็ เอาเป็นว่า อย่ารอช้าครับ ลองมาเล่นดูกันเลย ผมเล่นเกมนี้ไปแล้วบางช่วงนะฮะเพราะงั้น ผมก็จะ ยังไงอะผ่านได้โดยไม่ติดขัด แต่เอาเข้าจริงๆผมก็ยังไม่แทบไม่ได้เล่นอะไรหรอกนะเพราะเดี๋ยวคุณจะรู้ว่าทำไม อันนี้เขาให้เราใส่ชื่อก่อน เอานะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมจะบอกต่อไปนี้ก็คือเกมนี้ ซีน intro เนื้อเรื่องมันยาวสัสๆเลยครับผมเพราะงั้นผมจะไม่เว้นช่วง ให้คุณอ่าน story เหมือนอิฟนะครับผม ผมจะกดแบบสับเลย ถ้าใครอยาก ดู movie แบบเต็มๆเนี่ย ก็พยายามกด pause ให้ทันละกันหรือยังไงก็แล้วแต่ คือบอกตรงผมเล่นครั้งแรกนี่คือ10 นาทีเนี่ยผมผลาญไปกับการแปลเนื้อเรื่องให้ทุกท่านชมเนี่ยแหละ เพราะงั้น ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว กดยิกอ่ะ ไม่สนเนื้อเรื่อง อ้าย คือแค่ผมแปลเนื้อเรื่องไปก็หมดไปเลยครับ15 นาทีผม เยอะกว่านั้นไม่ได้อ่ะ YouTube เขาไม่ให้ โอ้ย โอ้ยเห็นไหมฮะถ้าผมเสียเวลามาแปลให้ทุกคนนะ ไม่ได้หรอก <laughs> ไม่ได้กินหรอก เอาละครับกดแรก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 อ้อยเมื่อไหร่จะจบอ้อย เอาจบได้ยังจบได้ยังจบ อ๋อยังครับผมยัง เริ่มหลอนกันนิดนึง หลอนหนักกว่าเก่า หลอนเลย ผมกดข้ามไปก็ไม่รู้ว่าก็อาจจะทำให้ทุกคนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ เดี๋ยวถ้าใครลองโหลดมาเล่นได้ก็ลองดูนะฮะ นี่สิ่งที่ผมบอกว่ามันลิงก์กับ My Father ยังไงผมเจออย่างหนึ่งแล้วล่ะคือไอ้นี่แหละ ไอ้เนี่ยเป็นตัวป่วนในคฤหาสน์ของอายะเลยล่ะ มันจะมาป่วนในโรงเรียนกูอีกแล้ว เคิร์สนั่นคำสาปอีกแล้ว ตอนอยู่คฤหาสน์อายะมันก็บอกว่าคำสาป แม่งเอ้ย เอาจบสักทีจบสักทีจบแน่ อันนี้ฮะ save ผมเล่นไว้ตอนแรก เล่นนานจัดฮะ ไม่ไหว โอเค ทีนี้เนี่ยถ้าเราต้องการจะ save คือเราก็มา save กับไอ้นี่แหละครับ คือเหมือนจะ save ได้ที่เดียวด้วยนะ แล้วก็ สามารถกด C หรือ Shift เพื่อ Quick Save ได้ ก็คือ save เหมือนเป็น checkpoint อะครับ ก็คือ save ไปเถอะ แต่พอเราปิดเกมไป save ตัวนี้ก็จะหายไป นะครับผม สมมติ emergency exit key fell out of the vase somebody pick up กุญแจ มันหล่นลงไปจากแจกัน ใครก็ได้เก็บให้ด้วย โอ้ย ฮะ ในนี้น่าจะมีลองเช็คดูดิ อุ้ย ฮะ โดนหนามกุหลาบแล้ว หนามกุหลาบมีพิษอ้าว แล้วยังไงอะ อ้าว เฮ้ยอะไรวะ เชี่ย โอ้โห ให้มันได้อย่างงี้เด้ โอ้โห เปิดมาก็เล่นกูเลย อ่ะกู inspect ไม่ได้ destroy ทำลายไม่ได้ด้วยมือเปล่าๆโอเค ลงไป เฮ้ยเจอคนแล้วเยี่ยม นี่คนหายมึงมาดูโต๊ะครูเหรอไอสัตว์เอ้ยมึงนี่ไม่ได้อะไรกับชีวิตเลยเนี่ย search ให้ครบ search ให้ครบ ล็อก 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 ล็อกล็อกอยู่นั่นแหละโอ้ยเกมพวกนี้มาขยันล็อกกันจริงๆเลย มีอะไรอีกไหมอะ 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 เอ้า เฮ้ย เออใช่ไม่ได้ไปที่อื่นก็ได้ ตู้ ซื้อน้ำหน่อยดิ <laughs> ตังกูไม่มีเยี่ยม อะไรอ่ะ เก็บ มึงตายแล้ว อุ้ย อุ้ย อะไรวะ เชี่ย ทำไมมึงทำกับกูอย่างนี้ล่ะไอสัตว์เอ้ย โอ้โห ก่อนตายไม่มีหลอนด้วยเฮ้ยมันหลอนจริงๆนะ เชี่ย โอ้โห ไม่ถงไม่ถามสุขภาพกูซ่ากำ แม่งเอ้ย เกมผ่านไป5 นาทีกว่าๆ แต่เราต้องสู้ต่อไป โอ้เกมนี้ผมสำรวจอะไรซีซัวไม่ได้เลยเนี่ยสำรวจอะไรซีซัวตาย เออ โอ้ผมเสียวเลยเนี่ย รู้แล้วมันให้จุด quick save มาทำไมอ่ะคุยไอ้นี่แล้วกูมาคุยทำไมคุยไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา กระดาษนี้เก็บแล้วตายจำไว้เดี๋ยว quick save ก่อน ฮะได้ค้างคาวแล้วเอามาทำไมอ่ะ เอามาทำไมไม่รู้ โอ้โห กูละเสียว มีอะไรไหมวะ โอ้ ไม่ได้ถงถามสุขภาพกูซ่าคำอ่ะไปห้องน้ำชาย แล้วไงเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ โทมะช่วยด้วยอ้าวโอ้โหไอสัตว์ไอสุภาพบุรุษไอเหี้ย เอาไงอะ เราต้องช่วยเธอแต่ทำไงอะ เฮ้ยหรือว่าไอ้นี่จะใช้ได้ ฮะ มึงทำไงอะ อ้าวไม่ทัน บุง แล้วก็กลายเป็นโกโก้ครัน โอ้ฮะ สำรวจ ตายแล้ว เย่ตายสักที โห คลุกแป้งอย่างกับไป งานสงกรานต์อ่ะ ชิบ อ่ะห้องน้ำหญิงมีใครไหม มีใครไหมมีไหมไม่มีมีไหมมีไหม มีไหม มีไหม ไม่มีไม่มีใช่ไหมงั้นก็ไปโอเค เปิด อ๋อ ได้ข้างเข้าจากนี้แล้ว ขึ้น โอ้โห ไหนๆก็ไหนๆอ่ะ เก็บชั้นหนึ่งให้มันจบๆก่อนดีกว่า ดูดิแต่ละชั้นมันมีอะไรบ้างอ่ะ เฮ้ย ตรงนี้นี่ อ๋อ ไปข้างนอกได้ ข้างนอกไปว่ากันทีหลัง โอ้ย ไม่กล้า บอกตรงผมไม่กล้าสำรวจอะไรซีซัวนะ แต่ ถ้า เราต้องสำรวจถึงจะรู้อ่ะ อย่าเพิ่งนอนเลย มันยังไม่ เอาละครับ ตอนนี้เนี่ย ถ้าผม ตอนนี้เนี่ย ไม่ว่าผมจะเจออะไร ถ้าผม สำรวจไอ้ป้ายนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ถ้ามันสำรวจได้นะ ผมจะขอตัดจบ part นี้ไว้ก่อนเลย เพราะว่าเกมนี้ผมค่อนข้างจะเสียว เสียวกว่าเกมอิฟเป็นไหนๆเลยปะโถ เอาละครับ Scream Human Creepy is there like at you แล้วไง ปลอดภัยนะฮะ ก็เอาเป็นว่า ผมขอ เดี๋ยวผมขอขึ้นไปหาไอ ศาสตราจารย์อะไรนั่นก่อนแล้วกัน จะได้ ไป save เพราะว่าเวลาจะ save ต้องไป save ที่มัน ซึ่งยุ่งยากชิบหายเลยครับ ห้องนี้ save หน่อยลง save หน่อย save หน่อย โอเคครับ เอาเป็นว่าผมขอจบ part นี้ก่อนแล้วกัน เพราะ ไม่ไหวแล้วโว้ยนะครับผม ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ ติดตามใหม่ part หน้าครับผม